สวัสดีไม่เอาบางปูนนะ ที่ เคยเนี่ยครับเนี่ยแค่อะไรเงี้ยสิบ
อืมเยเซนอยู่เนี่ยตอนนะ
ถ่ายดีกว่าเนาะครับ
ใช่คนดูหลายคน
ครับ ขออภัยนะครับเมื่อกี้ ภาษาต่างประเทศ <laughs> เรามาดูชุมชน คนบ้านพันษีกันนะครับ ตอนนี้ก็ ที่หาทางเอง
กำลัง
กำลังทำ
แกะ
แกะ
แกะลายไหม
ลายไหมบอก
แกะลายไหมแกะ
ลายไหม
แกะเชือกไหมเพื่อเตรียมพร้อม
แกะเชือกไหม พร้อมลายมังกรเนาะ
ลายยินกันบ้านเคยลายที่กันแม่เออ
มันจะเคยลาย <laughs> โอเคเห็นลายนี้ก็สวยแล้วครับ
ที่กำลัง
ครับ
จำท้ายรูปไอ้กีมือท่านี่ลายนี่ลายนี่
ลายนี้นะครับ
อืมนี่คือกำลังเออรูปตัวท้ายพงเนี่ยประเหมาะสดเหมาะไอ้เนาะฟัง
แต่ บาท ลายลายนี้ก็สวยพอมัดท้ายเอาเนี่ย เงี้ยซีมเนี่ย <laughs> ก็ได้ พอท้ายแล้วนู่นโต๊ะสวยมากเลยนู่นในอันนั้นอันนั้นจิตรกร
ฆาตกร
เวลา
ฮา
ห้าแต่ก็ก็
ถ่าย
ตะกอ
ถ่ายจำจำก็ได้
เวลาถ่ายลงอย่างนี้ด้วยวะ
ครับเนาะ
งัดใส่เอาลงลง
นะฮาตะกอภาพสวยมากครับ ถ้าใครสนใจก็มาติดต่อที่ คุณ
บ้านเลขที่
สุปราณีนะครับ
คุณปราณี
ภูเขียวบ้านเลขที่
พอแล้ว เออบ้านเลขที่สี่สอง
สี่สองหมู่ห้าเนาะ ก็มา สนใจก็มานี่ได้เลยเนาะครับเนาะ
แม่
ที่บ้าน โอ้เก็บกบ เย้ถ่ายรูปเก็บกบ <laughs> โอ้ทมขึ้นเมนยัง
เออ เก็บ บะแกบเวียนของยมโอ้แกบยมเวียนของเพลง
เพลงไง
แกบเป็นดอก
ได้ยินไหมครับท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังที่เคารพรัก
วิ นี่หายวิธีสำหรับชุมชน
วิธี วิธีชุมชน
อืม
เราแสดง
คนบ้านพันสี
คนบ้านเพิ่นสี
ทำผ้าไหมกัน
ทำผ้าไหมกันมีทั้งเสียงกบร้องด้วย <laughs> ตัวใหญ่มากครับเมื่อคืนฝนตกเมื่อวานฝนตกดี นะครับก็รอติดตามชมนะครับเป็นนี่ไป เดี๋ยวจะให้ดู ลายฮาตะโกครับ
ถ่ายจำจำ
ถ้าไอ้จำดี
เนาะถ่ายตะกอนนี่
นี่ก็
กินกินลายไทย
ถนัดถนัด ดีมือนี้กำลังกำลังถือทำไมไหม <laughs> กำลังกำลังเรียนรู้ครับกำลังศึกษากำลังฝึกนะครับ นะครับก็ฝึกกันอย่างนี้ครับนี่
คุณ
นะฮะ
คุณรถจะทำอะไรเกี่ยวกับเรื่องหวย
ขออภัยนะครับ ที่
ถ่ายจำจำ
มือใหม่หัดทำ มือใหม่หัดถ่ายครับ
ถ่ายจำกลาก็ได้ละโอ้ยมือ
นี่ครับ อันนี้อันนี้กีตะกอนะ
อ่า
ฆาตกร
ฮาตะกอไม่รู้ลายอะไรหรอกลายบ้านปันสีหรือเปล่านะครับแล้วก็ รอรับชมกันต่อไปนะครับ ช็อตที่สองนะครับ ครับ ก็ใครที่สนใจอยากจะมาเรียนนะครับ
มาเรียนรู้
มาเรียน
มาเรียนรู้นี่ครับนี่
มาซื้อก็
ก็คือ
อันนี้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 ลายลายอะไรครับนี่เอ่อผ้า
ขาย ผ้าสบาย
ผ้าขาวม้า
ผ้าขาวม้าลายผ้าไหมของแท้เนาะครับเนาะ
อืม
โอเค
อู้สวยมากเลยครับ
ลายโบราณ
นี่ครับ พ่อบ้านก็ทำงานด้านนอกนะครับแม่บ้านก็อยู่บ้านมัดไหม นะครับทอผ้าไหมทอผ้าถุงทอ สบายเนาะ
ลายสบายอ่ะลูกกระเป๋า
นี่ สบายไหมครับสวยมากเลยครับโอ้นิ่มด้วยเนื้อนิ่มมากเลยครับ ก็สนใจก็ทักได้นะครับที่
หมู่ห้า
หมู่ห้านะครับบ้านเลขที่สี่สองหมู่ห้านะครับคุณสุปราณีภูเขียวนะครับ ก็ ราคาย่อมเยานะครับ
ราคาเบาๆราคาน่ารัก
นะครับราคาเบาๆสบายๆครับ
กระเป๋า
นะครับ <laughs> ก็ ถ้ายังไงก็ทักใน ในเฟซในไลน์ใน ช่องผมก็ได้นะครับคอมเมนต์ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับเดี๋ยวจะพามา รับชมถึงบ้านเนาะครับเนาะ นะครับก็ขอบคุณนะครับเดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนอื่นบ้างเนาะ จะได้เห็นแนวทางการ อะไรครับ ทำผ้าไหมเนาะ
อืม
ทอผ้าไหมกันต่อไปครับขอบคุณมากครับ
น้องอีกราว อีกราวเจ็ด